ต้อนรับเข่าวซ่องลงคู่สู่บทถอยมาพบมาพอกันพี่น้องวันนี้มากินข้าวแรกน้ากันพอดีมาเห็ดแต่สเต็กกินแต่บริกินสักพักก็แหละก็เลยเริ่มมาเห็ดเห็ดสเต็กกินพี่น้องกำลังพอดีเป็นมีเดียมแร่ยังแดงๆอยู่ข้างในพี่นอ้องยังนอนอยู่อ่ะกินข้าวแรกน้ำกันจํากับเจลเจลบีพี่น้องเจลบีเห็ดเจลบีไว้กินกับเจลบีนะแล้วก็มีพัก กินนะครับลองมาดูอมอยากซุกไหมอยากซุกอยู่พี่น้องแต่ว่ามันแขางๆมาดอกทางในมันยังนั่นเดียวลองม,มาดูนุ่มๆเขาเนียนนอน แบ่งเป็นสองส่วนบอกไน้องมันยังพอดีนะเป็นมีเดียมแร่ปาให้ี่น้องเบิ่งเลยเห็นปะเป็นมีเดียมแร่เลยเนะี่ย หวันมันกับรีเป็นสีบวัว <c oughs> มันสัา ซุปหลามันคือมันคือโบแซ่บพี่น้องอาซุปหลามันคือโบแซ่บซแซๆมีพ่พอดีงามพอดีแซ่บ <c oughs> <c oughs> อืมไม่รูมหอกมัน nòng nó bằng treo này cái mặt hình treo bằng ừ, được cái mặt 弄病了。Não, não, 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 não. ปบบกล่องนั่องพี่น้องเป็นอาหารของโปรดพีน้องเนี่ยบอกว่าอยากกินลาย้เนี่ยว่าบรอย่างกินสิ้นลายว่าอ้วนอะไรนีไของโปรดนานๆกินที่นึงเนาะ <c oughs> กินแล้วเมียกันจมจมมากินได้ซินงจมเลยครับนานกินที เดี๋ยวค่อยไปน้องเบิร์นตัวนี้มันซัำมันขนาดใด้เราคุยน้อ,นองอย่าว่าอวดเดอ้อแบ่งปันกันให้ไปน้องไปลองเห็ดกินอยู่บ้านแซบ่บหน่อยมาอันนี้มันแกวบีไปน้องใช่ไมแกวเพี้ยแบบบ้านเฮาเนาะ เสีงัวตัวนี้มันสิเป็นงัวหน่อยหงัวหน่อยพี่น้องซุกเลยนะบอมแดงบูซุกซุกเลยแต่มันไม่จะเป็นซีบัวมันหอมมันอะโรสแมรี่ใบโรสแมรี่พี่น้อง จริงกินแต่มันมากกว่าหวานนะสูตรของเขาก็คือเอาเกลือมาห้วยแล้วกินรสพี่น้องตัวตามประเทศโ <c oughs> อ้เพ็ดเพ็ดมาเลยน่าด่ะ มันจะมีมันติดมานำให้นอ้องสินเทสสเต,ต็กมันจะมีมันดยธรรมดาอืม ีเกลือนี่เขาจะาสูตรตามประเทศเขาจะกินยังซี้พี่น้องเขาจะกินสดสเขาบอกินจำแจวแบบบ้านเฮ้าก็ <c oughs> <c oughs> าเกลือมาหฮวยยังซี้แกัวก็วกินเลยเนี่ย ขอดีเพามันก็คือ <c oughs> เขากินแบบนี้กินเลือกเกลือนะเขาจะได้รสชาติของของซีนรสของเนื้อความหวานความฉ่ำน้องิ้มเลือกเกลือนะแต่เขากินนองซีเขาก็ได้รสอัตลกของน้ำจิ้มบ้านเฮางนี่ก็เรื่องเอาว่าเขาหมักแบบไหน <c oughs> ส่วนมากตามประเทศเขากินเนาะเขาจะมีเขาคือเห่าโ่เมนบสเเขาเหนียวเนาะเห่าเพามันติดรสชาตินะบอกพี่เนอะเขาจะกินกับมันเบคโปเตโต้คือปิ้งกันนะฮะปิ้งมันฝรั่งแล้วอาจจะมีขอกีกินน้ำเซนทานด้วยแล้วก็มากินใส่เกลือเท่านั้นแหละก็บอมมีอย่างเขาก็จกินกับน้ำจิ้มผมอมลำลำเนาะ ก็จะแบบนี้แหละมีมากินกินแบบสไตล์ฝรัร่งแบบสไตล์แบบไม่กล้าโอ้โยเกือบไปไปแลเวมากินนี่เขาก็กิกนเลยนะ มันพลอยพี่น้องมันโมยามคัดทุยลงไปมากก็บแทบลลายลเลยนะเห็นปะมันมีติดมันจล็หนอย่อย Mm-hmm. <laughs> ตัวนึงมาจากมีมันนะเอากับเอาถินถินผักสวนจะมันมีซีนไปนเนอกโอ้โ oh, เผ็ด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 กินขีบ้เผ็ดมันหวานหวาน oh, มันลื่นคอเพเานาะ ลองจัดบงเนื้อไปนองเนื้ออยู่บ้านเนาะมันลื่นขอ้ออะไรแท้ เอออ๋เดี it, mente, voir, ๋ยวลืมลืมหอยเกือลืมหอยเกือเออมาทที่ล่มไว้ใจเย็นๆนะเนาะรอเกือแป๊บนึ่งนี่กระหมกอะไร เกินบรรยายนะว้่วอยสิน้นมันต้องซอยถึกถึกค้างมันถ้าซอยเบถึกถ้ามันจะหยาบไปหน่อยมันจะหยาบอืมจะเหนียบมันมันม่นเนี่ย เตัดผมนนนะม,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 มันนทิมดะซินมั้งเน่ตัดถือทางมานะันตัดทางขวางเลยตัดทางขวางเลยมันจะมันจะโบนยาบไปเนอะ ซ่อมชุดคนชุดท้ายเรื่ก่อนจะซ่อก่อนสุดท้าย,ย,ออายตอนสุดท้ายากับฝากให้ฝากนอ้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของคู่สูบปะทนอนในเรื่องแล้วก็ฝากอยู่ดีไม่แห้ง ปีใหม่ฝ่าไม่ก็ขอมีจะโศกจะไส้มีความสุขความจระเลิญกาวหนาปักครบประกุม,มห,หมเย็นไม่น้องขอให้มังมีสีสุกลำรวยสุขสุขคนเดิพไปน้องโอเคบ๊ายบาย